โอเคครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ ร้าน พี เอ Phone สาขาทวีกิจบุรีรัมย์ค่ะ มีครบครันในเรื่องอุปกรณ์มือถือนะคะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวยืนระยะ
แค่นี้แหละหนูอายแล้ว
ทดสอบไมค์ครับ อันนี้ยืนระยะสามเมตรก่อนเอา
ค่ะ
คุยเลยเอา
สวัสดีค่ะ ร้าน พี เอ Phone สาขาทวีกิจบุรีรัมย์นะคะ ครบครันในเรื่องอุปกรณ์มือถือค่ะ
มีอะไรบ้างครับ พาเดินดูหน่อยครับ
เอ่อก็มีสายชาร์จ มีหูฟัง มีเคส มีฟิล์มนะคะ
ไหนครับ พาเดินดูร้านหน่อย นี่ทดสอบไมค์
นี่หนูมีอันนี้ไหมเนี่ย
นี่อะไรแนะนำดีๆบ้างครับ
พรีเซนเตอร์ใหม่
มีอะไรแนะนำดีๆบ้าง
ก็จะมีลำโพงนะคะ จะอยู่ด้านหน้าร้านนะจ๊ะ ด้านนี้เลยค่ะ ลำโพงหน้าร้านนะคะ อันนี้จะเป็นลำโพงค่ะ เป็นลำโพงแบบบลูทูธนะคะ มีหลายไซส์นะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ขอดูหน้าร้านหน่อย
เนี่ยค่ะ เป็นลำโพงบลูทูธ
อ๋อ
สามารถเสียบสาย ยู เอ ก็ได้นะ เป็นสายไดก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าชอบ
ครับ นี่ราคาใช่ไหม
จ้ะ ราคาก็จะมีหลายราคา ขนาดเล็ก
ดูหน้าร้านก่อน
ใหญ่ก็มี
เออนี่ครับ ร้านตั้งอยู่ไหนครับ
ด้านนี้จะเป็นไฟไลฟ์สดนะคะ
ร้านตั้งอยู่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่ทวีกิจค่ะ สาขาบุรีรัมย์นะคะ
ทวีกิจ
ซูเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะสาขาบุรีรัมย์
อ๋อ ตัวนี้มันมีไมค์ด้วยใช่ไหมตรงนี้ อย่างผมคุยมันก็ชัดเหมือนกันเนาะ
มันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนตัวเหมือนกับว่าดูดเสียงซับเสียงอะค่ะลูกค้า เป็นการดูดไง
อ๋อครับ
สัญญาณ ไป อันนี้ก็จะเป็นขาตั้ง
ที่นี่มีเอ่อฟิล์มแบบรับประกันไหมครับ
ฟิล์มมีรับประกันให้ลูกค้าสามเดือนค่ะ แต่เคลมฟรีภายในสามเดือน
สามเดือน
ค่ะ
ยี่ห้อ
เคลมได้ทุกสาขานะอันนี้จะเป็นฟิล์มของบริษัทค่ะ
ยี่ห้ออะไรครับ
เป็นฟิล์มของสตาร์ไอโกนะคะ
อ๋อ
ค่ะ มีทั้งหมด แปดสิบห้า สาขาทั่วประเทศนะคะลูกค้า
แปดสิบห้าสาขา พาไปดูเคส เคสโทรศัพท์มือถือหน่อยครับ
ของลูกค้าเลยเนาะรุ่น เอหนึ่งสอง
ครับ
เมื่อกี้
เมื่อกี้
ด้านนี้เลย
A อะไรนะ
เอ หนึ่งสอง ค่ะ
A หนึ่งสอง
แมนจ้า นี่จ้ะ เอ สิบสอง
มีมีสีคล้ายๆอันนี้ไหม เนี่ย อันตัวที่ใส่ใหม่เนี่ย
ตัวที่ใส่ใหม่
ครับ
หนูว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะ แบบนี้ไม่ชอบหรอ ถ้าเหลือก็เหลือเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ
อืม
แบบนี้
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้มันใสเด้
มันจะเป็นใสขุ่นนะคะ ลูกค้า แล้วก็ใสล้วน
บ่
แต่ว่าใสเนี่ยมันจะเป็นลาย Kevlar นะ
อันนี้
นี่ เป็นลาย Kevlar
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวหนูใส่
เออเราลองใส่ดูหน่อย
เดี๋ยวหนูใส่ให้ดูก็ได้ เดี๋ยวหนูเอาเครื่องลูกค้ามาใส่เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเคสของแม่อย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวแม่อาจจะไม่ถูกใจ
นี่จ้ะ
ให้คนมาดูให้เขียน
สวยนะตรงเนี้ย
เออสวยสวยสวย
เป็นลาย Kevlar มันจะไปโดน Kevlar แล้วก็ดำ
ครับ อืม เอาตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยเนาะตัวนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
เอาตัวนี้เลยครับ ครับ แล้วตัวนี้มีมีกันกล้องไหม
ถ้ากันกล้องถ้ากันกล้องตัวนี้ไม่มีค่ะลูกค้า
กันรอยอ่ะ อ๋อไม่มี
ใช่ค่ะไม่มีมาเลยกันกล้องตัวนี้
อืม
อันนี้เป็นฝุ่นแล้วแกะออกก็ได้เนาะ
ครับ
นี่จ้ะ
โผล่ไหมกล้อง
กล้องไม่โผล่ค่ะเพราะว่ามันมีตัวนูนๆอยู่
อ๋อ
มันจะเป็นเหมือน ตัวกันกล้องเวลาเราวาง
ครับ
มันจะลึกลงไป
แล้วฟิล์มที่ผมติดนั้นมีรับประกันด้วยไหม
มีรับประกันให้สามเดือนค่ะลูกค้า
สามเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่เปลี่ยนฟรี
เราจะรู้ได้ยังไงว่าติดอยู่นี่
เราจะลงทะเบียนไว้ค่ะลูกค้าเราลงในระบบไว้เนาะเวลาลูกค้าไปติดที่สาขาไหนลูกค้าแจ้งชื่อเบอร์โทร
ครับอยู่ในโทรศัพท์มันมันอยู่ตรงไหน ให้ดูหน่อย
ค่ะ ตัวไหนคะ
ที่เราลงทะเบียนแล้วมันอยู่ในโทรศัพท์มันมีไหม
จะลงทะเบียนในนี้ค่ะลูกค้าในสมุดแล้วเราลงในระบบใช่ค่ะลูกค้า
อ๋อเป็นชื่อเลย
เวลาลูกค้าไปเคลมค่ะ
พีเอ Phone คือต้องดู พี เอ Phone
ใช่ค่ะทุกสาขา
ทุกสาขา นี่รับประกันสามเดือนแบบไหนบ้างครับเงื่อนไข
ค่ะ เงื่อนไขในการรับประกันก็คือแตกค่ะลูกค้าแตกทุกกรณีบินร้าว
แตก อ๋อ
ใช่ค่ะเคลมได้
ครับ
เปลี่ยนฟรีหนึ่งครั้งภายในสามเดือนถ้าเกินสามเดือนถือว่าสละสิทธิ์นะคะ
เกินสามเดือนถือว่าสละสิทธิ์
ใช่ค่ะประกันเก้าสิบวัน
อืม ประกันเก้าสิบวัน
ใช่ค่ะภายในสามเดือน
ครับ
แต่ลูกค้าต้องมาก่อนเพราะว่ามันมันจะมีสามสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันยี่สิบเก้าวันเป็นบางเดือนใช่
ครับ อืม โอเคครับ สรุปแล้วก็ มีกี่รายการที่ทำวันนี้
วันนี้นะคะก็จะมีเคสของลูกค้าเนาะก็จะเป็นสองรายการนะคะสายชาร์จรับไปด้วยไหมตัวนี้สองชิ้นห้าสิบแปดบาท
ครับ สายชาร์จเหรอ
ใช่จ้ะ
สายชาร์จ ถ้าถ้าเรามาซื้อต่างหากแพงกว่านี้
อันนี้ถ้าซื้อต่างหากมันก็จะเป็นเอ่อขายเป็นชิ้นนะคะลูกค้าแต่อันนี้มันจะเป็น
อ๋อ
สามารถซื้อท้ายใบเสร็จได้ห้าสิบเก้าเอ่อห้า
สองชิ้นเลยนะ
ค่ะ
สองชิ้นห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบแปดบาทค่ะ
ห้าสิบแปดบาท แล้วถ้าเรามาซื้อโดดๆล่ะ
ถ้ามาซื้อโดดๆมันก็จะเป็นเส้นละยี่สิบเก้าแต่อันนี้มันเป็นแพ็คคู่มันก็จะ ได้สองอัน
อ๋อ มันทนไหมเนี่ย ใช้ได้ดีไหม
ใช้ได้อยู่ร้านก็เราก็ใช้กัน
อืม
ใช่
ครับ
ลองชาร์จดูก่อนก็ได้นะ
ครับ
เราก็จะมีฟิล์มนะคะลูกค้า
แล้วตัวไม้นี่มีที่ชาร์จไหม สายชาร์จมันอยู่ไหน
ตัวไม้ ตัวนี้ก็มีสายชาร์จให้นะคะ
ครับ
นี่จ้ะก็จะมีเหมือนถุง เอาไว้ใส่เวลาเราใช้งานเสร็จเนาะการเก็บ
อ่า อ่าฮะ
จะมีถุงให้ ตัวนี้ก็จะเป็น
ไม่ทราบว่าใช้งานได้กี่ชั่วโมงต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลยเหรอคะลูกค้า
รู้ไหม ครับผม
การชาร์จครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ใช้งานต่อเนื่องเลย ตัวนี้มันจะเขียนเอ่อบอกนะคะนี่จ้ะลูกค้า อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าการชาร์จ
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้แบบแบบนะคะ
อืม
ตัวนี้เหมือนกับ ถ้าโดยทั่วไปของของบลูทูธนะคะ ลูกค้าการใช้งานต่อเนื่องของมันเลยก็จะอยู่ที่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะลูกค้าโดยทั่วไป
ครับ อืมเราชาร์จตัวเดียว
เพราะว่าแบตตัวเนี้ย
ชาร์จตัวเดียวที่แขวนอยู่ในเสื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่า
ตัวนี้ไม่ต้อง
ตัวนั้น เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวรับ
ตัวนี้มันมัน
อันนี้เป็นตัวรับ
ตัวนี้มันต่อมันต่อกับกับโทรศัพท์อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แบตเตอรี่นี่ครับ
เพราะว่าพวกนี้แบตเตอรี่มันก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก เพราะว่าเป็นธรรมดาของของพวกหูฟังอะค่ะลูกค้าแบตมันก็จะมีปริมาณที่น้อย
อืม นี่ครับ ผมจะซื้อชุดไม้นี้ไปนะครับ เพื่ออ่า
อันนี้สายชาร์จก็เป็นสากลนะ เป็นไทซีนะ
สำหรับคุยแบบให้คนหนึ่งยืนฝั่งนู้น แล้วอีกคนหนึ่งยืนถ่ายฝั่งนี้นะ เผื่อความคมชัดมันของเสียงมันจะได้ชัดดีเนาะ อันนี้ไปไว้เพื่อไปรีวิว อ่า รีวิวของ <laughs> รีวิวรถรีวิวของ
มันต้องมีไว้ค่ะลูกค้า
ครับ จัดไปครับ นี่ยืนระยะประมาณ กี่เมตรนี่ สามเมตรอะ
นี่สามเมตร
สามเมตรเนาะ
ประมาณสามเมตร
อืม โอเคครับ คิดตังค์เลยครับ
ล่าสุดหนูต้องปิดให้ก่อน เดี๋ยวแบตลูกค้าหมด